ก่อนจะชมคลิปนี้ด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆของเราค่ะ
สวัสดีครับรายการจิบไปคุยไปวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประโยชน์ของกาแฟดำ นะซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาบอกว่ากาแฟดำเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็ช่วย ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคร้ายแรงสำคัญสำคัญเนี่ยถึง 9 อย่างด้วยกัน อันดับแรกเนี่ยต้องเป็นกาแฟดำก่อนนะคือทำความเข้าใจก่อนว่าต้องเป็นกาแฟดำไม่ใช่กาแฟที่เรา
ค่ะ กาแฟดำไม่ใส่นม
ใช่
ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่
ไม่ใส่ผงครีม
ใช่ไม่ใช่ three in one นะต้องเป็นแบบนี้เลยนี่กาแฟดำกาแฟสดนี่เลยอ่ะทีนี้อันดับแรกคือเรื่องความจำ
ไม่ใช่ กาแฟสดดำค่ะ ใช่
เรื่องความจำ
เขาว่าคนอายุมากขึ้นเนี่ยความจำเราก็จะลดน้อยลงนะคะแต่ว่าเราดื่มกาแฟดำเนี่ย 2-3 แก้วเนี่ย เราก็สามารถจะช่วยให้ความจำเรายาวขึ้น
ก็คือแก้วประมาณ8ออนซ์นะครับก็คือประมาณเนี้ย8 ออนซ์ก็คือกาแฟเต็มแก้วเนี้ยวันหนึ่ง 2แก้ว
8 ออน ค่ะ 2แก้วแค่นั้นเองค่ะไม่ยากเลยนะคะ
เช้าเย็นก็ได้เช้าบ่ายก็ได้
เช้าบ่ายก็ได้ค่ะ
ก็ช่วยเรื่องความจำ ได้มากขึ้นได้ยาวขึ้น
ได้มากขึ้น ยาวขึ้น
อายุมากขึ้นก็ความจำก็ยังดีอยู่
อันนี้ก็เป็นเรื่องความจำอีกอัลไซเมอร์ช่วยได้ด้วยนะคะ
ทีนี้ อัลไซเมอร์เนี่ยเขาบอกว่าต้องดื่มกาแฟเนี่ยวันละ 4-5 แก้วก็คือประมาณนี้นะ
ก็ประมาณนี้4 แก้ว 5 แก้วนะคะ
4-5 แก้ว ต่อวันเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากาแฟเนี่ยจะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมน GCSF นะซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เรียกว่าช่วย ในด้านของการ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์
นะอันนี้ได้
ค่ะ
ทีนี้มันมีงานวิจัยนะงานวิจัยที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขาไปวิจัยกับ คนผู้ชายนะผู้ชายวัยกลางคนประมาณ
วัยกลางคน
1,400 คนในเรื่องเกี่ยวกับการทานกาแฟกับโรคอัลไซเมอร์นี่แหละ
ค่ะ
นะผลวิจัยก็สรุปมาว่าถ้าดื่มกาแฟเนี่ยวันละประมาณ5แก้วหรือ5ถ้วยต่อวันเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง 65%
โอ้ไม่น้อยทีเดียวนะคะ
โอ้โหนะ
แล้วโรคนี้ก็เป็นโรคที่ร้ายแรงมาก
ใช่
แถวบ้านดิฉันนะคนเป็นเนี่ยนะเดินออกไปจะนอกบ้านนี้กลับบ้านไม่ถูกเลย คนเป็นโรคนี้นะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องของการกระตุ้นประสาทเนี่ยคุณนกลอง
ค่ะกาแฟดำเนี่ยหลังจากดื่มไป1ชั่วโมงเนี่ย ก็จะปลุกให้เราตื่นนะคะไม่ใช่ดื่มปุ๊บ จะมีผลทันทีไม่ใช่นะคะ
ต้อง1ชั่วโมง
ต้อง1ชั่วโมงค่ะหลังจากดื่มนะคะ ทีนี้ดิฉันเนี่ยเป็นไมเกรนเนี่ยเป็นไมเกรนทำไงคะคุณโจเป็นไมเกรนช่วยได้ไหมคะ
ทำให้สดชื่นใช่ไหม คือเรื่องของไมเกรนเนี่ยนะก็คือการปวดหัวเนาะปวดหั
ข้างเดียว
วข้างเดียวนะกาแฟนี่ช่วยได้นะ
ค่ะ ต้องดื่มเท่าไหร่เอ่ย
กาแฟช่วยได้ก็คือ เราจะดื่มกาแฟประมาณ 2-3 แก้วต่อวัน
อืม
อันนี้จะช่วยในเรื่องของการปวดศีรษะไมเกรน
อืม
เพราะอะไรเพราะว่า คาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมันไปช่วยขยายหลอดเลือดหัวใจ นะก็ทำให้เลือดในเลือดเส้นเลือดหรือว่าการกระตุ้นการทำงานของหัวใจได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะไปช่วยลดเขาเรียกว่าลด เส้นทำให้เส้นเลือดแดงที่บริเวณหัวศีรษะของเราเนี่ย
ศีรษะ หดตัว
หดตัวลงก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ปวด ไม่ปวด
ค่ะ ไม่ปวดไมเกรน
ใช่ไม่ปวดไมเกรนนะ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่า นอกจากนี้แล้วเนี่ยคาเฟอีนเนี่ยยังช่วยในเรื่องของ ความเครียดได้ด้วย
อ่า
นะ แล้วที่สำคัญนะสำหรับคุณผู้ชายที่ดื่มแล้วแฮงก์อ่ะ
อืม
แฮงก์
เมา
เมาค้าง <laughs> อย่างเงี้ย
ปวดหัว
ปวดหัวอย่างเงี้ย
อ่า
กาแฟช่วยได้
เออ กาแฟดำ
กาแฟดำๆเข้มๆสักแก้วหนึ่งเนี่ยรับรองนะช่วยได้เลย
เออใจอ่า
นะครับ อีกโรคหนึ่งนี่ก็คือ โรคอ้วน
โรคอ้วน
แล้วก็โรคหัวใจนะอย่างที่บอกไปแล้วว่ากาแฟเนี่ย
อืม
มันจะมีคาเฟอีนที่ช่วยขยายหลอดเลือดหัวใจ
ขยายหลอดเลือด อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอาจจะทำให้
ทำให้เลือดไหลเวียนดีอ่า
เลือดไหลเวียนดีขึ้น นะก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความอ้วนเนี่ย
อืม
ก็คือเกิดจากการที่เราสะสมพลังงานไขมันในร่างกายเยอะ
เกิน
<laughs> เกินนะใช่ทีนี้ไอ้ตัวกาแฟเนี่ยมันจะไปกระตุ้นหรือว่าไ
เกิน เผาผลาญพลังงาน
ปช่วยในการทำงาน
เออ
ช่วยการทำงานของอะไรของไขมันดี
อืม
ของไขมันดีในร่างกายนั่นก็คือร่างกายก็จะไป ทำให้มันอบอุ่นขึ้นอะไรก็คือเผาผลาญอย่างที่บอกเผาผลาญส่วนที่ส่วนเกินไขมันส่วนเกิน
เผาผลาญพลังงาน เออ
ออกไป
เออ
เราจะเห็นว่าเขาทำกาแฟ ล
ลดความอ้วน
ดความอ้วนโฆษณากันใหญ่
จริงๆกาแฟดำก็ได้นะคะ
ใช่จริงๆกาแฟดำได้เลย
ได้เลยนะคะเพราะมันมีผลงานวิจัยอยู่แล้วค่ะ
เนี่ย ใช่เนี่ยตรงประเด็นเลยกาแฟดำนี่
ค่ะ ลดได้ถึง คนผอมๆอย่างเรานี่ลด
โอ้
29%
ใช่
แต่ถ้าคนอ้วนล่ะลดได้กี่เปอร์เซ็นต์คุณโจ
เพิ่มอีก 10%
เป็น 39% นะคะ
เห็นไหม ได้ผลจริงนะอันนี้มีงานวิจัยรองรับชัดเจนนะ
ได้ผลจริงค่ะได้ผลจริง โอ้โรคนี้ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่พาร์กินสันเป็นยังไงคะ
อันนี้โรคพาร์กินสันเนี่ยก็คือที่เราเห็นจะมือจะสั่นๆใช่ไหม
อ่าควบคุมไม่ได้
ใช่ควบคุมประสาท
อืม
ร่างกายไม่ได้
เออ
นั่นแหละอันเนี้ย ก็ ในงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า คนที่ผู้ชายเนี่ยที่ไม่ดื่มกาแฟนะ
อืม
ที่ไม่ดื่มกาแฟเลย
ไม่ดื่มกาแฟ
ไม่ดื่มกาแฟเนี่ย จะมีโอกาสเป็นโรคพาร์กินสันได้ มากกว่าคนที่ดื่มกาแฟ ถึง 5 เท่า
โอ้โหไม่น้อยเลยนะ
อันนี้คือเขาไปวิจัยมาว่าคนที่ดื่มกาแฟเนี่ยวันละ5แก้ว5แก้วเนี่ยทุกวันเนี่ย
อืม
นะ จะ
ความเสี่ยงโรคพาร์กินสันน้อยล่ง
ใช ใช่น้อยลง
น้อยลงโอ้น่าสนใจอยู่นะ
น้อยลง นะ ก็ต้องดื่มในปริมาณด้วยนะปริมาณที่พอเหมาะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าดื่มเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไป
อืมอืม
ก็ไม่ได้ผลอะไรมากแต่ว่าก็ต้องดื่มในปริมาณที่พอเหมาะวันละ3แก้ว5แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้
อืม ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้คุณนกอธิบายอีกนิดนึงว่าโรคซึมเศร้ากับกาแฟเนี่ยมันมีผลไหม
โอ้ดารานี่เป็นกันเยอะเลยนะคะ
อืม
โรคซึมเศร้า เพราะว่าดารานี่อารมณ์ก็จะเปลี่ยนอยู่บ่อยๆเวลาเล่นเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวโศกเดี๋ยว
อืมอืม หัวเราะเดี๋ยวร้องไห้
เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้คือต้องเป็นทุกบทบาทบางทีอะ
<laughs> อืม
ฉากหนึ่งอะต้องใส่อารมณ์หลายที่ทำให้เกิดโรคนี้เยอะ
เครียด
เครียดใช่เครียด
แล้วก็เป็นซึมเศร้า
ตัวนี้นี่กาแฟก็ช่วยได้นะคะจะช่วยคลายความเครียดพอเราชงปุ๊บกลิ่นมาละ
อ่า หอมเลย
หอมเลยตัวนี้ก็จะช่วยกลิ่นบำบัดอีกส่วนหนึ่งนะคะ
เป็นอโรมาใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ถ้าดื่มถึง4แก้วเนี่ยเขาว่าจะลดความเครียดได้ถึง 20%
อืม
อ่า แต่ถ้าดื่ม2-3แก้วก็จะลด 15%
มีหน้าเราจะเห็นว่าบางทีเครียดเรามาเนี่ยดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเลยนะ
กระชุ่มกระชวยขึ้น
มันช่วยได้จริงๆนะอันนี้ดีมากเลยนะครับดีมากเลย
มันปลุก โอ้แล้วโรคร้ายอีกโรคหนึ่งเขาว่าก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะโรคมะเร็ง
เรียกว่าเป็นการช่วยลดความเสี่ยงดีกว่า
ใช่ช่วยลดความเสี่ยง
เนาะลดความเสี่ยงอย่างเช่นว่ามะเร็ง มะเร็งตับมะเร็งปากมดลูกมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ย
มะเร็งเต้านม
กาแฟเนี่ยเขาจะช่วยเขาจะมี ตัวมีส่วนช่วย ในการ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเพราะว่าเขาจะมีเหมือนกับว่า
อ่า คาเฟอีน
คาเฟอีนเขาเนี่ยจะมีสารที่แบบช่วยยับยั้งการเกิดความผิดปกติของเซลล์
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย มันจะถูกคาเฟอีนเนี่ยกำจัดออกไป
อืม
เรียกว่าเป็นการกำจัดสารพิษต่างๆได้ในร่างกายได้ก็จะทำให้
ในสมัยก่อนนี่เขาก็เอากาแฟไปช่วยดีท็อก
ใช่
ดีท็อกล้างสารพิษในร่างกาย
ใช่
อันนี้ก็คือกาแฟดำ
นั่นแหละ
ช่วยได้นะคะ
นั่นแหละอันนี้ก็คือช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆได้
อ่า โรคนี้ก็เป็นโรคฮิตที่กำลังมาคุยกันอยู่ก็คือไขมันพอกตับ
นะ ใช่ครับอันเนี้ยไขมันพอกตับเนี่ยก็คือหลายคนเป็นนะแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย
อืม ใช่ไม่รู้ตัวอยู่ข้างใน
แล้วก็อันตรายเพราะต่อไปจะเสี่ยงกันเป็นเกิดโรคตับมะเร็งตับได้
อ่า
นะ
ไขมันพอก
ทีเนี้ยกาแฟช่วยได้ยังไงเขาบอกว่าถ้าเราดื่มกาแฟเนี่ยวัน ละประมาณ3ถ้วยหรือ3แก้วเนี่ยนะ
สามแก้ว
ในงานวิจัยบอกว่าจะช่วย ลดอัตราการเกิดผังผืดในตับได้ถึง
อืม
5% ซึ่งผังผืดในตับนี่แหละมันจะเป็นตัวก่อให้เกิดมะเร็งตับหรือโรคตับแข็งได้
อืม
ถ้าเราดื่มกาแฟเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยใช่3แก้วเนี่ย
ช่วยได้ โอ้
จะช่วยตัวนี้ได้นะแล้วก็
อืม
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าดื่มกาแฟเยอะเกินไปอ่ะมันจะช่วยมันจะเหมือนกับเป็นการกระตุ้น
อืม
กระตุ้นอาจจะใจสั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีใช่เนาะ
ที่เหมาะสมค่ะ ค่ะ แล้วเบาหวานล่ะเขาว่าลดได้ถึง 33%จริงไหมคะ
อันนี้มีงานวิจัยนะ
อ่ามีงานวิจัย
มีงานวิจัยชัดเจนเลยนะว่าเขาบอกว่าเขาใช้เวลาถึง20ปีนะที่อเมริกาเนี่ย
อืม
ถึง20ปีในการติดตามข้อมูลแล้วก็เก็บข้อมูลเรื่องการดื่มกาแฟกับโรคเบาหวานเนี่ย
ช่วยได้ทั้งสองชนิด
ซึ่งงานวิจัยเนี่ยก็บอกว่าชัดเจนสรุปมาว่า กาแฟเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานได้ทั้งเบาหวานชนิดที่1ที่ 2ลดได้ตั้งแต่
อืม 11
11% ถึง
ถึง 17%
17%
โอ้ไม่น้อยทีเดียวนะคะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะทำได้มันจะช่วยได้ไหมแต่อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ออกมาแล้วนะก็
อืม อืม อืม
มีความเรียกว่า พิสูจน์ได้ว่า ช่วยเรียกว่าช่วยลด ความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวาน
อืม
ได้ นะครับซึ่ง อันเนี้ย เขาบอกว่า กลุ่มตัวอย่างที่ดื่มกาแฟเนี่ยนะดื่มกาแฟเนี่ย3ถ้วยต่อวัน
อืม
นะจะมีโอกาสลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานได้ ชนิดที่2ได้น้อยที่สุดนะ
อืม
โดยน้อยกว่ากลุ่มแรกนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของเบาหวานชนิดที่1ที่ 2ก็ช่วยได้นะครับ
อ่า แสดงว่าเบาหวานทุกชนิดช่วยได้หมด
ช่วยได้หมด
อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ก็อีกโรคหนึ่งซึ่งเป็นโรคที่เราจะปวดข้อ โรคเกาต์ปวดข้อเดินไม่ค่อยไหวแล้วปวดบางคนปวดทรมานมากเลยข้อเข่าข้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยูริกสูง
อืม
กาแฟก็ช่วยได้
อ่า
ค่ะ
อันเนี้ยเขาบอกว่า คนที่อายุ40ปีขึ้นไปเนี่ย
มักจะเป็น
ใช่
อ่า
มักจะปวดข้อปวดเข่า
อืม
อันเนื่องมาจากกรดยูริก ในเลือดในร่างกายในตามข้อเข่าเนี่ยใช่สูงเกินไป
สูงเกินไป อ่า
เขาบอกว่า แนะนำนะ
อืม
แนะนำให้ดื่มกาแฟเนี่ยประมาณ3-6แก้วต่อวัน แล้วก็ดื่มต่อเนื่องด้วยนะ
อืม ช่วยบรรเทาอาการอักเสบของข้ออันเนื่องมาจากยูริกที่เกินขนาดได้ผล
ใช่แต่ถ้า
ถึง 60%
ใช่อันนี้ก็คือช่วยเรียกว่า
อ่า
เป็นการช่วยลดความเสี่ยง
ได้ถึง60%
ใช่หรือว่า ลดกรดยูริกได้
เป็นยูริกสูงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรคเกาต์
อืม
กาแฟก็ช่วยลดได้นะคะคุณโจ
ใช่อันเนี้ยก็ หลายคนก็ไม่ได้คิดนะ
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยดื่มกาแฟแล้วทำให้ปวดข้อปวดเข่าตรงกันข้ามกันเลยนะ <laughs> อันนี้ตรงกันข้ามกันเลยคือดื่มกาแฟแล้วเนี่ย ช่วยลด ช่วยลดกรดยูริก
อ่า
ซึ่งเป็น สาเหตุที่ทำให้เราปวดข้อปวดเข่าเนี่ยที่เขาบอกว่าโรคเกาต์นี่แหละ
ค่ะ
ที่เรียกว่าโรคเกาต์เนี่ย
อืม
โดยเฉพาะคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไป
มักจะเป็นโรคนี้
ใช่พอเป็นโรคนี้พอเป็นโรคนี้ก็จะทรมานบางคนเดินไม่ได้เลยนะ
อืม ใช่ใช่
เนี่ยทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราดื่มกาแฟเนี่ย3-6 แก้วต่อวันอย่างต่อเนื่องนะ
เออ
จะช่วยบรรเทาอาการอักเสบ ของข้ออันเนื่องมาจากกรดยูริกนี่แหละ
อืม
ช่วยลดอาการอักเสบได้
อ่าอ่า
นะ แล้วก็ เราบอกว่าถ้าดื่ม
หกแก้ว
6 แก้วต่อวันเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเกาต์ได้ถึง 60%
โอ้เยอะอยู่นะ
เห็นไหม
โอ้โรคร้ายๆทั้งนั้นเลยที่กล่าวมานะกาแฟมีผลนะคะมีผลลดความเสี่ยงทั้งนั้นเลย่นะคะหรือว่าป้องกันโรค9โรคได้เลยนะคะนกสรุปเลย
ช่วย ใช อ่ะสรุปที่มีอะไรมั่ง
มีอะไรมั่งคะคุณโจ
ก็มีอัลไซเมอร์
ค่ะ
มีปวดหัวไมเกรน
ค่ะ
มีช่วยละลายไขมันในเส้นเลือด
หรือโรคอ้วน
โรคอ้วน
ค่ะ และโรคพาร์กินสัน
แล้ว
นะคะโรคซึมเศร้า
โรคพาร์กิน อ่า
โรค มะเร็งไขมันพอกตับเบาหวานและ
อืม กร
เกาต์
ดยูริกหรือที่ทำไปให้เป็นโรคเกาต์นั่นแหละ
อ่า ใช่ใช่ใช่นั้นจะช้าอยู่ใหญ่ค่ะ
<laughs>
ดื่มค่ะไม่ยากเลยราคาก็ไม่แพงนะคะค่ะกาแฟเด่นชัยก็เปิดโอกาสให้คุณสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Facebook Line นะคะหรือว่าในเว็บไซต์ของเราก็สั่งมาได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็อุดหนุนกาแฟของเรา
ครับ
ค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ